โยมที่วัดมีงาน เสียงก็จะดังนิดหน่อย ไม่ได้ตะโกนหรอก แต่โยมก็อย่าเที่ยวปล่อยเวลาว่างนะโยม ทำบุญกันไว้ เราให้ทานก็ดี หรือรักษาศีลก็ดี ก็มีความปลื้มใจ ให้เรามีความปลื้มใจที่เรามีศีล ก็มีความพอใจเท่ากับการที่เราให้ทานเหมือนกัน หรือเราไม่ต้องใช้เงินทองลงทุนมากๆ เรารักษาศีลก็ได้ ก็ได้บุญเหมือนกัน แต่ก็น้อย แต่ยิ่งถ้าเรานั่งสมาธิเจริญภาวนาพิจารณาถึงการเกิดดับสิ่งต่างๆ ที่มันเกิดขึ้นกับเราปัจจุบันเนี่ย มันได้บุญมากยิ่งกว่าการให้ทานรักษาศีลอีก หรือบุญสำเร็จด้วยการอ่อนน้อมถ่อมตนต่อผู้หลักผู้ใหญ่ มีความเคารพต่อพระเณร ต่อบุคคลผู้มีอายุมาก หรือเป็นคนที่มีความเคารพพระรัตนตรัย พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์เนี่ยโยมได้บุญมากเลย อย่าปล่อยวางว่าง อย่าปล่อยชีวิตให้เปล่าประโยชน์ ดูสมัยก่อนนะโยม เขาทำบุญด้วยอิฐก้อนเดียว ดอกบัวกำเดียว หรือแม้แต่ดอกบวบขมดอกเดียวบูชาด้วยมีความปลื้มใจปิติใจก็ไปสวรรค์มากมาย งากำมือหนึ่งก็ดี ข้าวตอกนิดหน่อย ก็ได้บุญมาก ทำด้วยจิตที่เลื่อมใสโยม อย่าคิดว่าเราจะต้องใช้เงินเยอะ จะต้องมีของปาณีต ไม่จำเป็นเท่าไหร่ เรามีถึงทำอย่างนั้นได้ แต่ถ้าเราไม่มีนั่งสมาธิดูลมหายใจเข้าออก พิจารณาความเกิดดับเกิดดับ สิ่งที่มันเกิดขึ้นกับเราปัจจุบันเนี่ย ยิ่งได้บุญมากกว่า ตามที่พระเจ้าตรัสไว้ว่า ถ้าบูชาพระองค์แล้วต้องบูชาด้วยการปฏิบัติ ดีกว่าการบูชาพระองค์ด้วยดอกไม้ธูปเทียน เพราะการบูชาด้วยการประพฤติปฏิบัติ หรือทำจิตให้ว่างจากกิเลส หรือความโลภโกรธหลงเนี่ย มันได้บุญมากนะโยม หรือว่าเราอยู่เฉยๆ ก็ตาม เห็นใครทำความดี เห็นการให้ทาน หรือใครบวชลูกบวชหลาน หรือที่ไหนปฏิบัติธรรม บวชพระบวชเณร เรามีความปลื้มปิติยินดี เรียกว่าอนุโมทนาบุญก็ได้บุญ แม้แต่เราทำบุญกับสัตว์เดรัจฉาน ให้ทานสัตว์หมาแม่ลูกอ่อน หรือให้นกก็ดี แล้วก็แบ่งส่วนบุญให้กับเทพเทวดาเทพารักษ์ยังได้บุญมาก